ต่อไปมาดูข้อที่มัน ดูจะไม่ยาก แต่มันสับสนนะนักเรียนนะ สิ่งที่นักเรียนควรทำคือการอ่านโจทย์และแปลมันให้ให้ออก บ้านแอน บ้านบอย บ้านแคท โรงเรียนและวัด อยู่ในตำแหน่ง A B C D ตามลำดับ แสดงว่า แอนคือ A บอยคือ B แคทคือ C ใช่ไหม โรงเรียนคือ D และวัดคือ E เอามาเขียนตรงนี้นะ นักเรียนก็จะได้ไม่งง แต่มันจะงงตรงนี้ค่ะนักเรียน ไอตัวที่มันขยายความมันเนี่ย ถ้าระยะทางจากบ้านแอนไปโรงเรียน มากกว่าสี่เท่า ของระยะทางจากบอยไปยังโรงเรียน สองร้อย เมตร เขามากกว่าสี่เท่า สี่เท่าที่บอยจะไปโรงเรียน ถึงนะ สองร้อย เมตรเลย ไม่ใช่แค่สี่เท่าเฉยๆนะ อ่ะ ถ้าบ้านแคทห่างจากวัดเพียง สี่ร้อยยี่สิบ แอนห่างจากวัดเท่าไหร่ ซึ่งย้อนกลับมาด้านบน ที่มันวุ่นวายคือตัวบรรทัดบนนี่ ต้องมานั่งแปลดีๆก่อนนะคะ เขาบอกแรกก่อน แอน บ้านแอนนะ ไปยังบ้านบอย เท่ากับบ้านแอนไปบ้านแคท เห็นไหม แอนไปบ้านบอย เท่ากับแอนในบ้านแคท แสดงว่าเส้นนี้กับเส้นนี้เท่ากัน ขีดเครื่องหมายเป็นเท่าไว้ก่อน ต่อไปนะ ระยะจากโรงเรียนไปบ้านบอย โรงเรียนไปบ้านบอยนะ เท่ากับระยะแคทไปวัด แสดงว่าสองเส้นนี้เท่ากันนะคะ โรงเรียนไปบ้านบอย แคทไปวัด ใช่ไหมคะ โอเคนะ ทีนี้มาดูนะคะ เขาถามแค่ว่า แคทเนี่ยไปวัดเนี่ย สี่ร้อยยี่สิบ อ่า แคทไปวัดนะ สี่ร้อยยี่สิบ แคทไปวัดเนี่ย สี่ร้อยยี่สิบ แต่มันดันเท่ากับที่โรงเรียนไปหาบอย บอยไปหาโรงเรียน ก็ สี่ร้อยยี่สิบ ใช่ไหมคะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น นี่เขาถามต่อว่า ถ้าเขาอะมากกว่าสี่เท่า สี่เท่าของระยะทางบ้านบอย ไปโรงเรียน สี่เท่าของระยะทางบ้านบอยไปโรงเรียน ไปอีกคือสองร้อยใช่ไหม สี่เท่า คือคูณสี่ ตัวนี้นะ สี่เท่าคือคูณสี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ใช่ไหม ซึ่งมันมากไปเท่าไหร่ มันมากไปอีกสองร้อยเนี่ย คือบวกสองร้อย นะ แต่มีหน่วยเป็นอะไร มีหน่วยเป็นเมตร นะ ดังนั้นเขาถามแค่นี้ เขาถามแอนห่างจากวัด เพราะว่าตัวนี้นะ ตัวนี้ค่ะ ที่เราแปลมาเนี่ย แอน ขอโทษนะคะ แอน แอนห่างจาก ตอนนี้คือเป็นค่าของ เป็นค่าของแอน ที่จะไปโรงเรียนใช่ไหมคะ อ่า แต่สังเกตเห็นรูปสามเหลี่ยมนี่ไหม โดยรวมแล้วเนี่ย มันมีลักษณะของการเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะฉะนั้นความหมาย ตัวเนี้ยที่แอนไปโรงเรียนเนี่ย มันจะเท่ากับการที่แอนไปวัดอัตโนมัติ เพราะดูจากรูปแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็สามารถตอบตรงนี้ได้ว่า อย่างนั้น ถ้าแอนไปวัด ก็เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เมตรเช่นกัน แต่ไม่มีคำตอบ เพราะคำตอบเป็นกิโลเมตรเนาะ นักเรียนก็หารด้วย หนึ่งพัน เพื่ออะไร เพื่อให้ออกมาเป็น หนึ่งจุดแปดแปด กม.ดังนั้นก็ตอบเป็นข้อที่ สี่ นะดูก็ไม่ค่อยได้สับสนนะ แต่คือ ก็ ก็ต้องวิเคราะห์ดีๆ ก็สามารถหาคำตอบได้นั่นเองนะคะ